คืนนี้มาเชียร์บอลครับพี่น้องครับนะฮะรายการคาราบาวครับนะฮะกลับมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับนี่ครับนะฮะรายการนี้ต้องบอกว่าอาร์เซนอลยังอยู่ในเส้นทางครับแล้วก็คืนนี้ครับเรียกว่าจะเจอกับเบรสตัน นอร์ทเอนด์นะทีมจากแชมเปี้ยนชิพนะฮะซึ่งเหลือหนึ่งเดียวแล้วนะสำหรับรายการนี้นะที่เหลือนี่ก็เป็นทีมระดับ Premierleague ไปหมดแล้วนะครับจะเป็นอย่างไรมีความพร้อมแค่ไหนอย่างไรชวนทุกคนมาเป็นเซียนก่อนเกมกันหน่อยครับ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์นะครับ พูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลครับ และคลิปนี้ครับคุยก่อนเกมครับ ชวนทุกคนมา preview ก่อนเกม แล้วก็รวมไปถึงมาเป็นเซียนก่อนเกมกันหน่อย ทายผลทายสกอร์กันหน่อยว่าอาร์เซนอลจะสามารถผ่านเข้ารอบต่อไปได้หรือเปล่านะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยโอ้โหทุกทีมนะครับ ก็เรียกว่ามีแต่ Premierleague กันหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ ทางด้านทีมเบรสตัน นอร์ทเอนด์นี่แหละนะครับที่เจอกับอาร์เซนอลนี่แหละนะครับจะทะลุทะลวงไปได้ไหมนะฮะหรือจะเป็นอาร์เซนอลที่สามารถที่จะผ่านเข้าไปถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกแข่งขันคาราบาวครับในซีซั่นนี้ได้นะว่าแล้วชวนทุกคนคอมเมนต์เลยนะครับคิดว่าเจ้าบ้านนะครับเบรสตัน นอร์ทเอนด์หรือทีมเยือนอาร์เซนอลจะได้ผ่านเข้ารอบสกอร์จะเป็นอย่างไรเชิญคอมเมนต์ได้เลยนะครับอ่ะมาแล้วเราก็พาทุกคนไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้ครับนะฮะเจ้าบ้านเนี่ยนะครับก็เรียกว่า น่าจะมีความพร้อมนะฮะในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับที่จะทำการแข่งขันนี้แทบจะเรียกว่า full team เลยนะครับจะดู จะมีขาดก็ขาดสองตัวเก๋าอีแวนกับทางด้านของบูเอลนะครับซึ่งผมมองว่าไม่น่าจะมีไม่น่าจะเป็นตัวที่สลักสำคัญเท่าไหร่นะครับส่วนอาร์เซนอลเองเนี่ยนะครับตัวเจ็บเพียบเลยนะครับโอเดกาดยังไม่พร้อมเทียนี่ไม่พร้อมคาราเฟลลี่เพิ่งเจ็บเพิ่มมากาเยสเพิ่งเจ็บเพิ่มแต่ทั้งสองคนนี้ออกมาแล้วนะครับว่าเจ็บเป็นแค่แบบ short term ไม่ได้ไม่ได้ยาวมากซึ่งผมก็คิดว่าไม่ลงเกมนี้แน่โทมิยาสึไม่พร้อมในเกมนี้ด้วยนะครับอ่ะ ไปดูหน้าตา สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทั้งคู่เลยดีกว่านะครับทางด้านของเบรสตัน นอร์ทเอนด์นะครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูจะเป็น คุณเฟรดดี้วูดแมนนะครับแล้วก็กองหลัง สี่ คนครับนะฮะขวาจะใช้ทางด้านของไฮเดนซ้ายจะใช้แอนดรีฮิลนะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟจะเป็นเลียมเลนเซ่นะครับจับคู่กับจอร์แดน สโตเลนสโตเลสโตเลนะครับแล้วก็กองกลางครับนะฮะอาร์เซนอลมีเบนจามินไว้ใช่ไหมอันนี้มีเบนไวท์แมนนี่เป็นยังไงเป็นยังไงนะฮะจับคู่กับทางด้านของแม็กแคนนะครับแนวรุกครับนะเป็น playmaker จะเป็นกรีนวูดครับแต่ไม่ใช่เมสันกรีนวูดที่เคยอยู่แมนยูนะอันนี้เป็นแซมกรีนวูดนะครับนักเตะอายุแค่ยี่สิบสองปีนะครับแล้วก็ซ้ายจะเป็นบ๊อบบี้แบรดดี้นะครับขวาจะเป็นแมส แจนเซ่นนะครับนะแล้วก็กองหน้าครับจะใช้ อีเมลลิชนั่นเองนะครับนะก็จะเป็นศูนย์หน้าตัวที่เด็ดของเขานะครับอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรเลยนะมีความสูงใหญ่นะครับส่วนอาร์เซนอลเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยน rotation พอสมควรนะครับนะตั้งแต่ตำแหน่งผู้รักษาประตูยันไปถึงกองหน้าเลยนะครับผู้รักษาประตูจะมาเอ่อแผนการเล่นผมคิดว่าน่าจะมาระบบเดิมของเราก็คือ สี่ สาม สาม นะผู้รักษาประตูจะเป็นทางด้านของเนโต้นะครับ ถ้าไม่เนโต้ก็จะเป็นดาวรุ่งไปเลยนะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเนโต้นะครับกองหลังสี่คนครับอันนี้เนี่ยบอกเลยว่าคิดยากมาก ผมคิดว่านะครับที่จะมีแน่ๆก็คือ โอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับหรือไมค์รุยสสแคเลียนะสแคลี่นะครับนะคนใดคนหนึ่งที่จะยืนตำแหน่งแบ็กซ้าย ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นไอ้เจ้าหนูไมค์รุยสสแคลี่นะคิดว่านะคิดว่านะคิดว่านะ ส่วนฝั่งขวาเนี่ย คิดไม่ออกจริงว่าจะเป็นใครนะครับเบนจามินไว้ก็เล่นได้นะครับหรือจะเป็นดาวรุ่งดันดาวรุ่งมาเล่นก็เป็นไปได้นะครับ อืมอืมเลือกเป็นไว้ก่อนแล้วกันนะฮะส่วนคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับนะฮะผมเชื่อว่าน่าจะใช้ทางด้านของยาคุบคิบิออแล้วหนึ่งคนนะครับถ้าใจถึงก็ใช้ดาวรุ่งเลยอีกหนึ่งคนแต่ถ้าใจไม่ถึงก็จะเป็นจูเลียนทิมเบอร์นะครับนะก็ผมคิดว่าน่าจะเอาชัวร์ไว้ก่อนนะน่าจะเป็นทิมเบอร์มากกว่านะครับ แล้วก็กองกลางครับผมคิดว่าห้องเครื่องคนสำคัญเนี่ยนะครับน่าจะเป็นเดคแคนไรส์นะครับเดคแคนไรส์น่าจะยืนตัวจริงเกมนี้นะครับ box to box เนี่ยผมยังคิดว่าน่าจะเป็นมิเกลเมริโนส่วน คนที่จะมาเป็น playmaker เนี่ยผมคิดว่าน่าจะใช้ทางด้านของเอทันเอทันวานเนรีนะครับอีธานวานเนรีน่าจะเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับแล้วก็ข้างบนสามคนเนี่ยอันเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวสำรองนะครับอย่างราฮิมสเตอร์ริงยืนขวานะครับซ้ายเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเลือกใช้เลียนโดทอสซานะครับแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าเนี่ยน่าจะเป็นทางด้านของกราเบลเชซุสนะผมคิดว่าน่าจะมีผสมดาวรุ่งประมาณสัก สองถึงสาม คนตัวสำรองที่ไม่ค่อยได้ลงเล่นเนี่ยอีกสัก สามสี่ คนนะครับห้าคนอะไรประมาณนี้แล้วก็มีตัวจริงไปประคองประคองสัก สองสาม คนนะครับนี่คือ line up ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นในเกมเกมนี้นั่นเองนะครับสำหรับอาร์เซนอล ผู้มาเยือนนะครับนะไปดูสถิติที่น่าสนใจกันหน่อยนะครับคู่นี้เนี่ยจะเล่นเวลาตีสองสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเรานะครับไม่แน่ใจว่ามีถ่ายทอดสดไหมนะครับ ไม่แน่ใจจริงๆนะเพราะว่า ไอ้รอบสิบหกทีมสุดท้ายเนี่ยเล่นชนกันเพียบเลยนะครับ มี ไบรตันลิเวอร์พูลนะครับมีแอสตันวิลล่าคริสตัลพาเลซมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเลสเตอร์ซิตี้มีนิวคาสเซิลเชลซีแล้วก็มีท็อตแนมฮอตสเปอร์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนตีสามสิบห้านะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าโอ้โหมันมี คู่อื่นแลดูจะเป็นคู่ใหญ่กว่าอาร์เซนอลหมดเลยนะครับอาร์เซนอลเจอเจอเจอทีม จากแชมเปี้ยนชิพนะครับที่เหลือก็เป็นทีม Premierleague ชนกันเองหมดเลยนะผมก็เลยคิดว่าถ่ายทอดสดอาจจะอาจจะไม่น่าไม่มั่นใจไม่มั่นใจ หรือถ้าจะไปดูเราไปดูในคาราบาวสปอร์ตดูนะครับหรือไปดูที่เพจของคาราบาวก็ได้นะครับหรืออาจจะไปดูทางไทยรัฐสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยลองไปเช็คดูอีกทีหนึ่งนะ เล่นตีสองสี่สิบห้าคุณปีเตอร์แบงค์เป็นผู้ตัดสินนะครับแล้วก็โค้ชของเบรตันนอร์ทเอนเนี่ยคือพอลฮิกกินบัตทอมนะครับวันนี้ก็จะมาเป็นโค้ชนะครับ เบรตันปัจจุบันอยู่ในลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับอันดับกลางๆเลยนะครับสิบสี่ สิบห้า สิบหกแถวๆเนี้ยนะครับแล้วก็ เป็นทีมที่ต้องบอกว่าห้าเกมหลังสุดเนี่ยฟอร์มเขาดีนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับห้าเกมหลังสุดนะแต่ว่าหนักทางเสมอนะเสมอสามชนะสองนะครับส่วนอาร์เซนอลห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะครับแล้วก็อยู่ใน เรียกว่าสถานการณ์ยังลุ้นแชมป์อยู่นะครับตามจ่าฝูงอยู่ห้าคะแนนนะครับในศึก Premierleague อังกฤษนะนะครับอันนี้คือสถิติที่ก่อนเกมที่จะที่ที่ที่จะเกิดขึ้นนะครับ จะไปเล่นที่บ้านของเบรตันนอร์ทเอนด์นะครับที่เอ่อดีฟเดลนะครับจุความจุของสนามนี้เนี่ย สองหมื่นสามพัน ที่นั่งนะครับเชื่อว่าก็น่าจะเต็มเต็มความจุแน่นอนนะครับ แล้วก็เกมนี้นะครับต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ ถ้า ใดๆก็ตามเนี่ยจะต้องหาผู้ชนะเลยนะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับว่าอาร์เซนอลจะสามารถที่จะผ่านเข้ารอบไปตามนัดได้หรือเปล่านะครับผู้เล่นของเบรตันนอร์ทเอนด์คนสำคัญคนหนึ่งนะครับที่ ไม่แน่ใจว่าจะสอดแทรกได้หรือเปล่าก็คือออสมามาจีมาจิตเนี่ยนะครับเป็นดาวซันโวสามประตูอยู่นะครับนะเป็นรองดาวซันโวสินะครับเพราะดาวซันโวเป็นทอมอินสี่ประตูนะครับนะอ่ะอันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆก่อนกันแล้วกันนะ มาดูวิเคราะห์เกมกันหน่อยดีกว่านะครับเกมนี้เนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นฝั่งอาร์เซนอลครับที่ถึงแม้จะขนสำรองผสมผสานกับดาวรุ่งนะครับจะเป็นฝ่ายครองเกมแล้วก็บุกเข้าใส่ทางด้านของเบรสตันนอร์ทเอนด์นะครับและผมเชื่อว่าจะมีทีเด็ดที่ขาดมากพอที่จะผ่านเข้ารอบถัดไปด้วยนะครับ แต่ไม่มั่นใจว่าจะถล่มเหมือนจะเกมที่ถล่มโบตันหรือเปล่านะครับแต่ผมก็เชื่อว่ามี มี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 สกอร์ขาดอะสามลูกขึ้นอะนะเพราะผมเชื่อว่าความห่างของทั้งสองทีมเนี่ยมีเยอะนะครับแล้วอาร์เซนอลเองเนี่ยต้องการความมั่นใจนะครับหลังจากที่เรียกว่าเพลี่ยงพล้ำเพลี่ยงพล้ำเพลี่ยงพล้ำนะแพ้นัดแรกในฤดูกาลนี้ไปนะครับต่อทางด้านของ การเล่นใน Premierleague อังกฤษนะแต่ว่าก็ อันนั้นก็มันก็เป็นเรื่องของฟุตบอลมันก็มีแพ้มีชนะเป็นธรรมดานะครับแต่ว่า เหตุผลที่หนึ่งก็คืออยากได้ความมั่นใจอะนะครับในการในการคว้าชัยชนะถ้าถล่มประตูได้ก็จะเป็นการช่วยในเรื่องของขวัญกำลังใจนะครับเรายังมีเกมใหญ่กับนิวคาสเซิลในสุดสัปดาห์นี้อีกนะครับสอง พวกเหล่าบรรดาดาวรุ่งนะครับอยากได้โอกาสแน่ๆล่ะในการที่จะลงสนามต่อเนื่องรายการคาราบาวคัพเนี่ยพวกเขาจะได้ลงแน่ๆ ผมเชื่อว่า ถ้าเดินไปถึงนัดชิง มิเกลอาร์เตต้าก็จะให้เด็กเนี่ยลงเล่นจนถึงนัดชิงเลยนะผมเชื่ออย่างนั้นนะนะเพราะฉะนั้นสู้ขาดใจแน่นอนสำหรับดาวรุ่งที่ได้โอกาสลงสนามนะเอ็นวาเนลลี่อะไรพวกเนี้ย สู้เต็มที่แน่นะครับและก็สามเหล่าบรรดาตัวสำรองนะครับหรือว่าคนที่เป็นตัวจริงแต่ว่าลูกผีลูกคนน่ะนะครับอย่างราฮีมสเตอร์ลิงอย่าง กาเบรียลเชซุสอย่างเลโนทอสซานะครับหรือแม้กระทั่งยาคุบคีวีอออเล็กซานเดอร์ซินเชนโกเองก็ตามเนี่ยนะครับ ต้องการพิสูจน์ตัวเองเพื่อที่จะกลับมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ของอาร์เซนอลให้ได้นะครับผมเชื่อแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นนะฮะผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะสามารถที่จะเอาตัวรอดได้นะครับแล้วก็คว้าคว้าตั๋วนะครับในรอบแปดทีมสุดท้ายต่อไปนั่นเองนะครับและจะทำให้ในรอบแปดทีมเนี่ยไม่เหลือทีมนอกจาก Premierleague แล้วนะครับจะกลายเป็นแต่ทีมใหญ่เจอกันเองแน่นอนแล้วในรอบแปดทีมนะครับซึ่งก็เดี๋ยวไปลุ้นกันดูว่าคู่อื่นๆเนี่ยผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรลิเวอร์พูลจะได้ไปต่อไหมแมนเชสเตอร์ซิตี้จะได้ไปต่อไหมนะฮะเชลซีสปงสเปอร์อะไรพวกนี้จะได้ไปต่อหรือเปล่าก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นผมฟันธงลงสกอร์เลยอาร์เซนอลชนะ สามศูนย์ ครับนะแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายศึกฟุตบอลคาราบาวครับในฤดูกาลนี้ครับและถึงตาคุณละนะฮะคิดเห็นอย่างไรนะครับข้อมูลข้อมูลผมส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะคิดว่าอาร์เซนอลจะดีพอที่จะผ่านเข้ารอบไหมสกอร์จะเป็นเท่าไหร่หรือจะเป็นเจ้าบ้านสร้างเซอร์ไพรส์นะฮะเป็นทีมจากแชมเปี้ยนชิพที่หลุดเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายหนึ่งเดียวหรือเปล่านะครับก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับหรือจะต้องยื้อกันจนถึงดีกงดีกาอะไรก็ว่ากันไปผมคิดว่าไม่น่าถึงนะผมคิดว่าไม่น่าจะจบในเก้าสิบนาทีเลยผมคิดว่าอย่างนั้นนะถ้าอาร์เซนอลประมาทนะฮะ พลาดท่าเสียทีก็จะแพ้ไปเลยนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างที่ผมคาดการณ์ก็คือผสมผสานตัวจริงตัวสำรองดาวรุ่งนะสาม สาม สาม สามสัดส่วนเนี่ย ผ่านได้แน่นอนในมุมมองผมนะผมคิดว่าผ่านได้แบบแบบสบายๆเลยนะครับนะสามศูนย์ต้องมีนะอ่ะก็เดี๋ยวเรามาว่ากันก็แล้วกันนะคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยแล้วเดี๋ยวหลังเกมเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรผลการแข่งขันมันเป็นไปตามที่เราอยากให้เป็นหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันในวันรุ่งขึ้นแล้วกันนะอ่ะฝากติดตามคุยกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับใครรักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันนะครับนะก็มีคอนเทนต์มีเรื่องราวสนุกๆให้ดูทุกแพลตฟอร์มเลยนะไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น TikTok นะครับก็ฝากให้ติดตามกันให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ